ชาวเน็ตจับตา ก๊อตโผล่ไอจีสาวคนดัง หลังเลิกโบ ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์กันจ้าละหวั่นหลังเห็นพระเอกหนุ่ม ก๊อตจิรายุโผล่ในอินสตาแกรมของนักร้องสาว ลูกตาล เอ เอฟ ในงานปาร์ตี้แห่งหนึ่งหลังเก็บตัวเงียบนับตั้งแต่มีข่าวว่าเลิกลาปิดฉากรักสิบปีกับโบ เบญจวรรณอดีตแฟนสาวงานนี้ไม่วายเจอชาวเน็ตเข้ามาส่งคอมเมนต์ถามว่าแฟนใหม่เหรอจีบกันอยู่หรือเปล่า อย่างไรก็ตามคาดว่าน่าจะเป็นการไปเที่ยวแฮงเอาท์ตามประสาเพื่อนร่วมก๊วนมากกว่า เพราะก็มีเพื่อนๆในวงการรายอื่นไปด้วยอีกหลายคนเช่นกัน อาทิ แหนมรณเดช จุ๊บวุฒินันท์ เป็นต้น